สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับประลองหมากรุกไทยนะครับ วันนี้นะครับก็จับคู่ออนไลน์นะครับ มาเจอกับท่านสุโขทัย04 อีกแล้วนะครับท่านนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้งนะครับ 1,745 นะครับ เป็นม้าเทียมนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าโยงซ้ายนะครับ ฉีกม้าออกไปทางด้านปีกขวามาเบี้ยแบบนี้กินเข้าไปก่อนครับนะครับ แล้วก็มอนยันหลักนะครับค้ำเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ป้องกันเม็ดของ ขึ้นมานะครับจังหวะนี้ก็ทิ่มริมครับ เพื่อต้องการได้เบี้ยสะกดทับนะครับ ทำให้โคนของสีดำนะครับ ของท่านสุโขทัยไม่สามารถใช้งานได้1ตัวนะครับ จังหวะต่อไปเราก็เสริมตัวหมากขึ้นไปนะครับ ตามปกตินะครับ ถ้าไม่มีอะไรที่จำแบบนี้ก็คงต้องยันเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ขุนขึ้น จังหวะนี้ จะบุกยังไงดีครับดันโคนขึ้นไปก่อนครับนะครับ หมุนมาแบบนี้จะเอาม้ามาลงบ่อนะครับ เราก็ หมุนม้าเหมือนกันครับนะครับ เราจะเอาเม็ดมารับนะครับ ป้องกันไม่ให้ม้าของสีดำได้ลงบ่อนะครับม้ามาแล้วครับเอาเม็ดขึ้นไปกันครับ เอาเรือมาก็ ขึ้นไปก่อนครับนะครับ แล้วก็ดันม้าขึ้นไปนะครับ เป็นม้าอุปการซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้ก็แปรขบวนเป็นม้าอุปการขวาเจอกันนะครับ หมุนโคนครับ ท่านสุโขทัยหมุนโคนก็ เอาเรือมากดใต้ขุน ขยับขุนก็ได้ครับนะครับ ขยับขุนก่อนนะครับ ขยับขุนไปหาที่ปลอดภัยนะครับ การ ที่เราเก็บขุนนะครับ เข้าป้อมในจุดที่ปลอดภัยนะครับ ก็ ตัวหมากของเราก็จะได้โจมตีนะครับ ได้เต็มที่นะครับเพราะต้องบุกกันตรงกลางครับนะครับ ข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยตอนนี้บุกไม่ได้แล้วนะครับ จังหวะต่อไปเอาเรือมาประกบคู่ดีไหมนะครับ ประกบคู่ขู่ไว้ก่อนนะครับ ประกบคู่ขู่ไว้ก่อนครับ เรือนกกระจิบมาอีกแล้วครับ เรือคู่นะครับ คู่ต่อสู้ก็เรือคู่เหมือนกันครับ จังหวะต่อไประเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ก็ท้ารบกันแล้วครับนะครับ ขุนเราอยู่ในจุดที่ปลอดภัย คิดว่าปลอดภัยกว่าครับคู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาครับเอานอกกินในเข้ามา จังหวะนี้ใช้โคนกินไม่ดีนะครับ เราจะโดนเม็ดต่อยนะครับ ดังนั้นก็ต้องยอมนะครับให้ม้าของสีดำได้ลงบ่อ เอาเม็ดกินขึ้นไปกินตัดมาอีกก็ดันโคนขึ้นไปตัวขวามือนะครับ ครับเรามีม้า support โคน support ต่อเม็ดอีกนะครับ ก็คงต้องกินกันครับ กินกันความสัมพันธ์ยังอยู่นะครับ กินแล้วเราก็จะดันโคนขึ้นไปนะครับ เขาเอาม้ากินล่ะ เสียจังหวะนิดนึงก็ขอกดหน่อยก็ได้ครับ เอาเรือไปผูกนะครับ นำเรือไปผูกก่อนนะครับ โอกาสดีๆเราก็จะระเบิดเบี้ยนะครับ ก็ต้องดู การเดินคู่ต่อสู้เอาม้ามากันครับเพื่อจะลงบ่อนะครับจังหวะนี้เราก็ได้โอกาสครับดันโคนขึ้นไปนะยึดด้วยก่อนนะครับ ม้าลงบ่อแล้ว ม้าลงบ่อแล้ว มีตำแหน่ง รุก ครับ ก็ดันขุนขึ้นไปเก็บนะครับข้างบนนะครับ ชั้น3นะครับเหล่าเต็งนะครับขึ้นชั้น3ไปเลยนะครับ ก็พ้นจากรัศมีของม้ารุกนะครับ เพราะถ้าเรา บุกเพลินๆก็อาจจะลืมได้นะครับโดนม้ารุกคาดอะไรประมาณนี้นะครับ คู่ต่อสู้หมุนม้า เจ้าม้ามาจับคน2ตัวนะครับ เอาเรือมาประกบคู่อีกครั้งหนึ่ง ดันโคน โยนม้าไปเลยครับนะครับโยนม้าไปกันไม่ให้ม้าของสีขาวสีดำได้ขึ้นนะ เขากินมาแล้วก็กินกลับครับนะครับ ม้าแรกโคนไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นรองสักหมากนิดนึงครับแต่ได้ตำแหน่งครับได้ตำแหน่งก็ม้ามาจับแบบนี้ก็ดันโคนขึ้นไปไล่ม้านะครับ คือไม่ใช่ที่อยู่ของม้าครับนะครับไม่ต้องขึ้นมานะครับ มาแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับว้าวุ่นใจนะครับ เอาเรือมาประกบคู่ก่อนนะครับ จังหวะต่อไปเราก็จะดันนะครับดันคนไปไล่ม้านะครับ อ้าว โดนไล่แบบนี้เราก็ไล่ม้าเราได้จังหวะซ้อนเรือพอดีนะครับ ม้าของสีดำจะเป็นจุดอ่อนทันทีนะครับ สาเหตุที่ว่าเมื่อกี้ไม่เอาม้าไปไม่เอาคนไปไล่ก่อนก็ รอจังหวะแบบนี้นะครับ บางทีก็ต้องมีการเปลี่ยนใจกระทันหันกันบ้างนะครับเอาเรือมานะครับขยับมาหนึ่งตานะครับ เป็นเรือซ้อนครับนะครับ ไม่ใช่เรือซ้อนซ่อนรักนะครับ หมากอ่อนซ้อนเรือนะครับ ตามสเต็ปของที่เล่นกันอยู่ ในกลุ่มนะครับ เมื่อก่อนเล่นกันเขาบอกว่าโอ้ยหมากอ่อนหมากอ่อนนะครับหมากอ่อนซ้อนเรือนะครับ กำลังไม่พอนะครับ เราก็ต้องนะครับซ้อนครับเพื่อเสริมแนวบุกนะครับจังหวะต่อไปก็ได้จังหวะครับ นะครับม้าของสีดำคงต้องเสียตำแหน่งแน่นอนนะครับเอาคนไปไล่เขาจะกินโคนเราหรือเปล่านะครับ ถ้ากินโคนมาก็เป็นแต้มเท่านะครับ พี่ริมสีดำก็อาจจะได้หงายครับแต่ ก็ไม่น่ารอดนะครับ จังหวะต่อไปเราก็ต้องเสริมตัวหมากครับตอนนี้ยังไม่มีงานทำนะครับ ตัวละครของเราจะไม่มีงานทำก็เสริมม้าขึ้นไปก่อนอีกหนึ่งตัวนะครับ ป้องกันนะครับ เสริมแนวบุกแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ท่านสุโขทัยหลบขุนไปแล้วนะครับ ไหลโคนได้ไหมนะครับ ไหลโคนไหลโคนไป นะครับฉีกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับมีเบี้ยผูกอยู่นะครับคู่ต่อสู้เอาเรือกินตัดกำลังหนึ่งตัวนะครับ จะต่อเรืออีกไหม ถ้าต่อเรือเราจะเอาโคนกินม้ารุกก่อนแล้วก็ค่อยกินเรืออีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีศอกไว้นะครับ ตำแหน่งของตัวหมากคู่ต่อสู้เป็นรองนะครับเป็นรองแล้วนะครับ โคนไม่ได้ใช้หนึ่งตัวนะครับก็ผลพวงมาจากเบี้ยสะกดทับนะครับไม่ใช่เบี้ยสะกดทับสิเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่ง <coughs> ชอจิ่งคือเบี้ยมรณะนะครับ ถ้าเป็นชอช้างนะครับเบี้ยสูงชอช้างนี่ก็จะเป็นเบี้ย สะกดทับนะครับตำแหน่งนี้ก็ต้องเสริมโคนขึ้นไปผูกเบี้ยหงายนะครับ มีโอกาสดีๆจังหวะดีๆเราก็จะกินเบี้ยนะครับตอนนี้เบี้ยเรายังมีปัญหาอยู่ไม่สามารถเอาโคนกินเบี้ยดำได้นะครับ คู่ต่อสู้จะเดินยังไงช่วงนี้หมากสีดำติดนะครับ เอาเรือไป กดโคนนี่ไหม หมุนม้าก็ได้ครับหมุนม้า ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า จะช้าไปหรือเปล่านะครับ คู่ต่อสู้โยนโคนมาต้องการเอาม้าขึ้นมาเล่นนะครับเอาโคนมาให้เบี้ยกินก็ต้องกินกันครับ กินกันความสัมพันธ์ก็ยังอยู่นะครับ ยังเป็นเพื่อน กันเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ขอขอบคุณ ท่านสุโขทัยนะครับ ผู้เล่นทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมสนุกนะครับ ประลองฝีมือกับไก่เก้าฟ้าครับจังหวะนี้ต่อเรือครับ เมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วเอาเรือไปตั้งแต่ทีแรกจะไวกว่านะครับ เหมือนดูช้าๆยังไงไม่รู้นะครับจำเป็นครับกินไปเลยครับนะครับ จริงๆแล้วน่าจะเก็บได้ดีกว่านี้นะครับ จังหวะต่อไปก็ เสริมขุนขึ้นไปครับเบี้ยกินเมื่อไหร่ก็ได้ครับนะครับ สีดำก็เป็นห่วงเบี้ยนะครับเป็นห่วงเบี้ยก็เลยเอาขุนขึ้นมาผูกเราก็ถอยเบี้ยกลับมาครับ คือไม่ต้องการให้ม้านะครับของสีดำได้ใช้งานนะครับ ม้าพยายามจะออกมาไม่ได้ครับออกมาม้าเรากินเลยนะครับจังหวะนี้เอาโคนกินรุกไปก่อนหนึ่งดอกนะครับแล้วค่อยถอยหลังกลับมานะครับมาคุมโซนกลางกระดานนะครับ เบี้ยริมไม่กินครับนะครับ คู่ต่อสู้โยนเบี้ยครับ ก็เริ่มจะไม่มีตัวเดินแล้วนะครับ ก็ 1,745 นะครับโยนม้ามาแบบนี้ก็คงน่าจะยอมแล้วนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทางช่อง YouTube ก็ดี TikTok ก็ดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ท้ายคลิปนะครับทักทายกันนะครับ แนะนำกันได้สวัสดีครับ